แปด และท่าน สุดท้ายนะครับโอ้ขออภัยด้วยนะครับคุณชัยพฤกษ์พิมพ์ทอง หรือว่าเสียตะนะครับนอกจากนี้นะครับประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านสรศักดิ์แก้วแสน นะครับท่านสรศักดิ์แก้วแสนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่ที่ท่านให้เกียรติมาเปิดงานในวันนี้กระผมขอเชิญท่านสรศักดิ์แก้วแสนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนที่จะรับมอบจากทางคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับคือโรงเรียน บ้านอาลางนะครับเพิ่งท่านผู้อำนวยการนิพาดาจำลองโรงเรียนบ้านโนนกลาง ท่านผู้อำนวยการกมลมานนามวงโรงเรียนบ้านแค่ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์วนวาที ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอาลางนะครับคุณครูนวนิชทองศักดิ์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแค่คุณครูสเกตทัดแก้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำท่วมท่านผู้อำนวยการวีรพลเมืองกลาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแค่ผู้อำนวยการประนอมสามสีและตัวแทนกู้ชีพกู้ภัยนะครับน่าจะเป็นท่านนายกเนาะ โอ้มาแล้วนะครับขออภัยด้วยนะครับในช่วงโอกาสนี้นะครับทางตัวแทนเรียนเชิญด้วยนะครับถ้าหากว่าดังท่านผู้อำนวยการไม่มาดังที่รายนามของผมได้ เรียนเชิญบนเวทีทรงเกียรติแห่งนี้นะครับท่านมาไม่ได้ติดธุระก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับ ครับโอกาสนี้นะครับเนื่องด้วยว่าทางคณะท่านเจ้าภาพนั้นท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธานะครับท่านก็จะปรารถนาที่จะบำเพ็ญทานบารมีด้วยการบริจาคทานหรือว่ามอบเป็นทุนให้กับ หน่วยงานต่างๆนะครับ ลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการนิพาดาจำลองหรือว่าตัวแทนจากโรงเรียนบ้านอาลางนะครับรับมอบจากทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญตัวแทนครับคุณ คุณมณีรัตน์ท่านผู้ใหญ่ก็ได้ครับผมเรียนเชิญครับตัวแทนโรงเรียนบ้านอาลางนะครับ ลำดับที่สองนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกมลมานนามวงนะครับจากโรงเรียนบ้านโนนกลางนะครับถ้าท่านไม่สะดวกมาวันนี้ก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับ รับแทนนะครับคือท่านสวดินทร์สุเทวารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์วนวาทีนะครับจากโรงเรียนบ้านแค่นะครับวันนี้ท่านเรียนเชิญคุณครู กนกออนชูนพรัตน์นะครับ เป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านแค่รับมอบจากทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณครูนวนิชทองศักดิ์นะครับจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอาลาง รับมอบจากทางคณะท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญครับ ลำดับนี้นะครับเรียนเชิญศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแค่นะครับคุณครูสเกตทัดแก้วนะครับรับมอบจากทางท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อจากนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวีรพลเมืองกลางผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำท่วมนะครับรับมอบจากท่านเจ้าภาพเรียนเชิญครับ
ให้เล็กมอบมั่งเนี่ย
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประนอมสามสีนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแค่นะครับ รับมอบจากทางคณะท่านเจ้าภาพวันนี้เป็นตัวแทนรับมอบนะครับคือท่านผู้ใหญ่บุญเฮืองปุยคำและ สุดท้ายนะครับเรียนเชิญ ท่านนายกสรศักดิ์แก้วแสนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับรับมอบจากทางคณะท่านเจ้าภาพซึ่งเป็นตัวแทนของศูนย์กู้ชีพกู้ภัยหนึ่งหกหกเก้าองค์การบริหารส่วนตำบลแค่ขอเสียงส่วนในท่านเจ้าภาพไปอีกเพียงนะครับถือว่าเป็นการอนุโมทนาสาธุนำนะครับในการ ที่เพิ่นได้สร้างก่อบุญก่อกุศลขึ้นมาในครั้งนี้นะครับครับก่อนที่ ท่านมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับจะได้ชมความสนุกสนานนะครับในช่วงโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สายรุ้งแก้วแสนนะครับผู้ใหญ่บ้านอารามหมู่ที่ห้านะครับได้มากล่าวพบปะกับพี่น้องเนื่องใน งานทำบุญทักษิณานุปทานเพื่อที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับท่านผู้วายชนไปขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สายรุ้งแก้วแสนครับเรียนเชิญครับ
คุณมั่นใจเหรอ
วัน มั่นใจเกินร้อยค่ะ มั่นใจเกินร้อยวันนี้เต็มที่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดหน่อยสิเปิดนิดนึง
ครับเรียนท่านสรศักดิ์แก้วแสน
ทำไมคุณไม่เปิดเลยอ่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่ท่านผอ
แก้วแสน
สพสตบ้านน้ำท่วม
เออ
และท่าน
ร้อยเกิน
ผู้ใหญ่ท่านรองนายกทุกทุกท่าน ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งหมู่ที่ห้าและหมู่ที่แปดนะครับชาวตำบลแค่และตำบลข้างเคียง
ขึ้น
ที่ได้มาร่วมรับชมหมอลำในวันนี้
สวยอยู่คนเดียวสวยแต่พุทธพือสวยไม่บอกใครเลยหลายหมู
ครับตามกติกา ก่อนจะมีการเล่นหมอลำก็จะได้มาเตือนน้องๆหรือว่าหนูๆผู้ที่มาชมหมอลำ
สวยอยู่คนเดียวพี่น้อยสวยอยู่คนเดียวสวยแต่พุทธพือ
ก็อยากให้อยู่ในความสงบอยู่ในความเรียบร้อย
มีอยู่คนเดียวอยู่แหละ
อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันในงานการ
อยู่ในความสงบนะไม่งั้นติดคุก
บุญการกุศลทุกครั้งก็ขอทุกครั้งแต่เพิ่งจะจัดให้ทุกครั้งอยู่หมายถึงว่าบ่มีเหตุการณ์
ติดคุกขี้ไก่นะ
ไล่นะตามหมู่บ้านที่ได้ดูแลงานมากก็ถือว่า บ้านเนาะบ้านเฮาก็ถือว่าคุยกันได้น้องๆหนูๆก็ บ่มีเรื่องมีเล่าวนะครับก็บ่มีก็มื้อนี้ก็คือกันก็หวังว่าคงจะบ่มีเพราะว่าเป็นงานที่ คุณแม่เพิ่นได้อุทิศส่วนกุศลให้บ่ว่าจะเป็น บุพการีหรือว่า ท่านสามีหรือว่าลูกๆและหลานที่ได้อนุโมทนาบุญให้ ฉะนั้นในมื้อนี้ก็ขอให้ได้มาร่วมงานและก็ได้อยู่ในระเบียบวินัยของกฎของหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนก็ดีคือ ก็ให้คอยที่ไว้อาศัยกันในการฟังหมอหลอกหมอลำก็ดี หรือว่าอยาก ตีมวยกันเดือนหน้าเพิ่นก็มีมวยจัดให้อยู่กันรอจักหน่อยหนึงได้อย่าให้มีเรื่องมีเล่าให้งานบ้านเฮาลุล่วงไว้ด้วยดีแล้วก็
มีแต่สื่อมวลชนทำข่าว
ให้สงบมีแต่ความเรียบร้อยครับก็ขอให้บุญให้กุศลที่คุณแม่เพิ่นได้ตั้งใจและครอบครัว ได้ไปถึงผู้ที่วายชนให้มารับเอาส่วนกุศลผลบุญเฮาทุกคนที่ได้มา ร่วมกันฟังหมอลำกะร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกับเจ้าภาพเพิ่นครับก็ขอกราบสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่สายรุ่งแก้วแสนนะครับผู้ใหญ่บ้านอาราหมู่ที่ห้านะครับที่ท่านได้มากล่าวพูดปะกับพี่น้องลำดับนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อนุชิตทัดแก้วนะครับผู้ใหญ่บ้านอารามหมู่ที่แปดได้กล่าวพบปะกับพี่น้องนะครับเรียนเชิญครับ
ครับโอ้ยสีรองเร็วแท้เรียนท่านนายกสรศักดิ์นะครับแล้วก็เรียนท่านรองนายกทั้งสองท่านนะครับ เรียนผู้ใหญ่บุญเรืองครับผู้ใหญ่สายลุงนะครับแล้วก็คณะหน่วยราชการทุกท่านนะครับ ครับ ถึงมาย้ำไหนสันย้ำนั้นมาหลดโอ้ย ครับแต่ตามที่ท่านผู้ใหญ่สายลุงได้บอกนะครับนะ หนองนุ่งของเฮานะครับ ฝากหนองนุ่งของเฮาบ้านเฮานะครับมีงานของบ้านเฮานะครับ อย่าสร้างปัญหานะครับขอแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องของเฮาทั้งสองหมู่นะครับรับฟังรับชมหมอลำอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่อนุชิตทัดแก้วนะครับผู้ใหญ่บ้านลางหมู่ที่แปดนะครับที่ท่านได้มากล่าวพูดปะกับพี่น้องนะครับบอกว่าเก่งดอกเพิ่นว่าแต่ลองเพลงเก่งโพดเพิ่นว่า <laughs> ลำดับนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บุญเฮืองปุยคำนะครับผู้ใหญ่บ้านแค่วันนี้คุณพ่อสมัยท่านบอกว่าเรียนเชิญมาเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับช่วยสอดส่องดูแลในงานครั้งนี้ด้วยขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บุญเฮืองปุยคำนะครับผู้ใหญ่บ้านแค่หมู่ที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณนะครับเรียนท่านนายกนะครับสรศักดิ์แก้วแสน ท่านรองสาวนีท่านรองประวรวิทย์นะครับพร้อมทั้งผอ.รบสตนะครับน้ำท่วมนะครับท่าน ผู้ใหญ่ไซลุงนะครับท่านผู้ใหญ่อนุชิตนะครับก็ถือว่าฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็ถือว่าเมื่อนี้นะครับได้รับเกียรติ เป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับ อุทิศส่วนกุศลนะครับในมื้อนี้นะครับก็ถือว่า ทีมงานนะครับฝ่ายปกครองนะครับท้องที่ท้องถิ่น รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เฮาขับเคลื่อน นะครับในการเดินทางนะครับคู่เคียงข้างกันนะครับในการพัฒนา ตำบลแข่ของเฮานะครับให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่ก็ถือว่า สิ่งที่ดีนะครับในอนาคตต่อไปนะครับพี่น้องเฮาได้ร่วมกันนะครับก็ขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพ ที่ได้ จัดงานนะครับได้ว่าจ้างนะครับหมอลำมาในมื้อนี้นะครับให้พี่น้อง ทางตำบลแข่ของเราหรือตำบลใกล้เคียงนะครับได้มารับชม รับฟังนะครับในมื้อนี้นะครับก็รู้สึกว่าพี่น้องเฮานะครับก็ได้ ตามที่เพิ่นได้แจ้งนะครับก็ถือว่าอยู่ในความอันสงบนะครับเฮามีหยังนะครับนิดหน่อยเฮาก็ถือว่า ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับสำหรับผมกับพง ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่บุญเฮืองคุยคำนะครับผู้ใหญ่บ้านแค่หมู่ที่หนึ่งนะครับ ป่าไม้เป็นว่าทีกำนันเป็นว่าเนาะนะครับลำดับนี้นะครับก่อนที่ทางประธานในพิธีนะครับจะได้มากล่าวเปิดนะครับ จะขาดคนนี้ไปไม่ได้นะครับไม่ว่าจะงานไหนก็ตามนะครับเรียนเชิญคุณพ่อสมัยแก้วแสนนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านอารางหมู่ที่แปดนะครับพบปะกับพี่น้องครับเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านรองทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานราชการ ท่านผอ.ที่วันนี้ก็คงจะ มาไม่ทันเนาะ เราก็แจ้งไปแต่ท่านมาไม่ทันพอดี ทางผอ.สมศักดิ์ท่านก็ให้ อ่ะ ทางอาจารย์บ้านเราได้รับแทน นอกนั้นก็มีท่านผอ.รพสตน้ำท่วมท่าน วีรพลเมืองการ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่ หลายๆท่านท่านผู้ใหญ่บุญเฮืองคุยคำท่านผู้ใหญ่อนุชิต ทัดแก้วไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่สายลุงแก้วแสนท่านมณีรัตน์ อ่ะแก้วแสนนี่อ่ะ ในฐานะคนบ้านเรา หลายๆท่านที่ได้มาวันนี้ถือว่ามาเป็นสักขีพยาน วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับคุณแม่ที่ล่วงลับไป หลายๆท่าน ที่ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสิบเอ็ดท่านเนาะก็คงจะไม่ได้ไล่หรอกเนาะก็ถือว่าเวลามันก็ใกล้ชิดจะสามทุ่มพอดีท่านนายกก็จะกล่าวเปิดงานบรรดาที่มา ดูงานต่างๆอาจจะรำคาญบ้างอยากฟังลำ คนที่จะเต้น จะ โยกต่างๆก็เริ่มแล้วช่วงนี้ผมขอในนามตัวแทนเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นหลานสาวทั้งสามท่าน ที่ท่านได้ตั้งใจมาร่วมทำบุญให้กับคุณยายคุณแม่คุณพ่อ นานาที่ล่วงลับไปเนาะท่าน ต่างตรงมาจากสหรัฐอเมริกาถึงเดินทางมาบ้านเรา วันนี้ก็ตั้งใจเพื่อจะให้ อ่ะสนุกสนานกันเต็มที่ วันนี้ก็คงจะได้รับเกียรติจากบรรดา น้องๆบ้านเรา ในฐานะคนใกล้เคียง อาจจะเป็นในโซนกระเหลืองบ้างโซนแค่บ้าง โซนทาง สว่างบ้าง ทางแถวแถวประอาวหรือตรงไหนก็แล้วแต่ถ้ามาเที่ยวงานวันนี้ ถือว่าเราให้เกียรติเจ้าภาพ ในฐานะงานนี้เราจะต้องดูแล ความทุกข์สุขของพี่น้อง บรรดาที่มาเที่ยวงาน ก็ระมัดระวังอย่าให้มันทะเลาะ ด้วยความไม่สบายใจ มีอะไรที่เราจะคุยกันได้มีอะไรที่เราจะไม่ไปทะเลาะ ทำให้งานของคณะกรรมการท่านเจ้าภาพหรือว่าจ้างหมอลำ ฟ้าหลังฝนนี่ถือว่าวันนี้ ก็คงจะสนุกสนานกันเต็มที่ บรรดาที่มาแล้วอาจจะมาก่อกวนมาสร้างปัญหาในงานนี้ ท่านต้องรับผิดชอบท่านต้องต้องให้ความเคารพ ในฐานะ เรามาดูแลงานต่างๆฝากนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะมาก่อกวน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราบ้านไหนก็แล้วแต่ ถ้าท่านมีปัญหาเจอกันแน่วันนี้ขอให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยตรงไหนที่จะสร้างสรรค์ตรงไหนที่จะให้บรรดาที่มานั่งฟังรำนี่สนุกสนานกันเต็มที่ ตรงไหนที่มันให้ความสบายใจ ผมเองก็คงจะไม่มีปัญหาต่างๆเนาะถ้าท่านมาด้วยดีท่านมาด้วยความสบายใจพวกเราในฐานะเป็นผู้ที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบล นำโดยท่านนายกท่านรองท่าน อ่ะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนี้อ่ะก็มาร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นทางปกครองนำโดยท่านบุญเฮือง ว่าที่กำนันตำบลแค่ มันมาก็คงจะอ่ะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบวันนี้ท้ายสุดสุดท้ายขอให้พี่น้องจงโชคดีขอให้พี่น้องด้วยความสบายใจผมในฐานะอ่ะได้รับคำสั่งจากคุณพี่บุญเทียนหวังทวีวงศ์ก็คงจะทำหน้าที่ตามที่มีในตามขั้นตอนผมเองสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านผู้มีวาจาสิทธิ์นะครับในการดูแลงานนะครับโอกาสนี้นะครับ ก็ถึงช่วงสำคัญนะครับใน ค่ำคืนนี้นะครับ กระผมก็ได้เชิญท่านสรศักดิ์แก้วแสนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่ได้มากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
นะครับเรียนท่าน สวนีสุตวานะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับท่านประวรวิทย์ชุ่มดีนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับท่านผู้ใหญ่สายรุ้งแก้วแสนนะครับรักษาการกำนันตำบลแค่นะครับท่านผู้ใหญ่บุญเฮืองปุยคำนะครับ ว่าที่กำนันตำบลแค่ท่านผู้ใหญ่อนุชิตทัดแก้วนะครับผู้ใหญ่บ้านยางโทนหมู่ที่แปดนะครับท่านวีรพลเมืองกลางผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำท่วมนะครับท่าน มณีรัตน์แก้วแสนนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับท่านภูมิรินทร์แก้วแสนนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับ ท่านคุณครูกนกรชูนพรัตน์นะครับตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแค่นะครับท่านนวนิชทองศักดิ์นะครับท่านสาเกตทัดแก้วนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านอาลางนะครับและก็ บ้านแค่นะครับ เรียนนะครับตัวแทนของ คุณป้าบุญเทียนหวังทวีวงศ์นะครับซึ่งเป็นลูกๆนะครับและก็พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลแค่ตำบลใกล้เคียงนะครับบ้านอาลาง ทั้งสองหมู่นะครับถือว่านะครับวันนี้นะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับนำโดยคุณแม่บุญเทียนหวังทวีวงศ์นะครับพร้อมด้วยบุตรธิดาญาติญาติลูกๆหลานๆนะครับ ได้ ทำบุญนะครับตั้งกองอัฐิทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับไปให้กับบุพการีชนนะครับให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณยายมุมแก้วแสนนะครับคุณตาสมชายคุณยายแยงแก้วจันทร์นะครับ คุณพ่อ ดำรงหวังทวีวงศ์นะครับคุณพ่อบุญสมเลิกยามนะครับนายสืบ สืบพงษ์วงบริพัตรนะครับและก็ญาติญาติที่ล่วงลับไปนะครับซึ่ง ทางท่านเจ้าภาพนะครับ มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับผู้ที่ล่วงลับนะครับแล้วก็ มีจิตนะครับบริจาคให้กับส่วนราชการนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์นะครับที่ จะร่วมพัฒนานะครับตำบลแค่และก็ลูกๆหลานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการดูแลนะครับผู้เจ็บป่วยในเขตตำบลแค่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านเจ้าภาพนะครับซึ่งผมนะครับถือว่าเป็นลูกหลานนะครับถือว่าเป็นเกียรตินะครับซึ่งได้ร่วมนะครับทำบุญให้กับ คุณตาคุณยายนะครับญาติๆผู้ที่ล่วงลับนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วม เปิดงานมหรสพ สมโภชในวันนี้นะครับ นะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้ งานวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงนะครับ ตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับแล้วก็ขอให้ ทางท่านเจ้าภาพนะครับที่ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลนะครับในครั้งนี้ให้ไปถึงนะครับ ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับได้รับรู้ถึง ความกตัญญูกตเวทีนะครับที่ให้กับญาติพี่น้องนะครับและก็ให้ผลนั้นนะครับย้อนกลับมานะครับให้กับ ครอบครัวคุณแม่บุญเทียนหวังทวีวงศ์ลูกๆหลานๆญาติๆนะครับ มีความสุขความเจริญ รุ่งเรืองตลอดไปนะครับ และก็ขอให้นะครับผู้ที่มาชมมหรสพในวันนี้นะครับมีความสุขนะครับในการชมมหรสพนะครับและก็ให้งานสำเร็จลุล่วงนะครับวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับบัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกระผมขอเปิดการแสดงหมอลำ ฟ้าหลังฝนอินคอนเสิร์ตณบัดนี้ครับ
ขอบคุณท่านนายกสรศักดิ์แก้วสารเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ ให้เกียรติบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับจากนั้นนะครับโอกาสนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพนั้นนะครับเป็นผู้มี จิตใจศรัทธาอย่างมากนะครับขอเสียงสวยๆให้กับท่านเจ้าภาพอีกทีนึงนะครับและขอเสียงสวยๆนะครับคณะท่านผู้นำด้วยครับครับเรียนเชิญนะครับ โอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญพี่น้องนะครับ ได้รับความ สนุกสนานด้านหน้าเวทีนะครับพบกับ นะครับพบกับ ศิลปินจากฟ้าหลังฝนนะครับอินคอนเสิร์ตนะครับพบกับนักร้องสาวสวยน้องนางเครื่อง นะครับหน้าอกภูเขาไฟบั้นท้ายระเบิดได้ณโอกาสนี้ครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆตอบรับสักครั้งครับผม ขอบพระคุณมากมายครับสำหรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ขึ้นให้เกียรติกับทีมงานฟ้าหลังฝนของเรานะครับเพื่อกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับทีมงานฟ้าหลังฝนนะครับ โดยการ